คือวันนี้ทนายของบอสพอฮะเขาบอกเลยว่าเขาได้ส่งทีมทนายนำเอกสารไปให้บอสพอเนี่ยลงนามมอบอำนาจ
ค่ะ
ให้มาดำเนินคดีโดยตนเนี่ยได้รับคำสั่งมาสี่ออเดอร์
อ่า
สี่ออเดอร์มีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งให้แจ้งความเอาผิดกับนักร้องสาวกอไก่
ครับ อ่า
อืม
ถามว่า
เราคงรู้ชื่อกันแล้ว
นักร้องสาวกอไก่เนี่ยไปเอาผิดเขาเรื่องอะไร
ครับ
อืม
ในข้อหากรรโชกทรัพย์นะฮะ
ค่ะ
มีการรีดทรัพย์แล้วก็จะเข้าหรือไม่เนี่ยก็จะต้องคุยรายละเอียดกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเคยถูกเรียกเงินเป็นเงินจำนวนกว่าสิบล้านบาท
อืม หรือไม่เข้าเนี่ย ครับผม
อืม
ตอนนั้นเขาบอกสิบล้านบาทเพื่อแลกกับอะไรเพื่อแลกกับการร้องเรียนบริษัทดีไอคอน
ครับ
สองอยู่ระหว่างการตรวจสอบและพิจารณาที่ดำเนินคดีกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อืม ครับ
ค่ะ
ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพยานเท็จที่อ้างว่าเป็นคนสนิทใกล้ชิดกับบอสพอ
เพจสายไหมต้องรอด
นำข้อมูลบอสพอเกี่ยวกับอะไรจำได้ไหม
เงินคริปโต แปดพันกว่าล้านนะ
แปดพันล้านไง
อืมใช่
แปดพันกว่าล้านตรงนั้น
เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หรือคริปโตซึ่งตำรวจเนี่ยได้ออกมายืนยันแล้วว่าข้อมูลดังกล่าว จากบุคคลนี้เชื่อถือไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ขณะนี้ก็มีทีมทนายรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เตรียมเอกสารเนี่ยเพื่อจะแจ้งความดำเนินคดีแต่ยังไม่ถึงกำหนดวันเวลาที่แน่ชัดสาเหตุที่ต้องดำเนินคดีเพราะอะไรฮะทำให้บริษัทเสื่อมเสีย
อืม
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 หน่วยงานที่ถูกพาดพิงเสียหายไปด้วย
ครับ
ค่ะ
โดยบอสพอยืนยันว่ารู้จักกับบุคคลดังกล่าว
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักไม่รู้จักคุณเอกภพ
ไม่รู้จักขอโทษนะ
อืม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกับบุคคลดังกล่าว
ครับ
อืม
ขณะที่เรื่องที่สามบอสพอเนี่ยสั่งให้รวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินคดีกับทนายความชื่อดังคนหนึ่งฮะ
อืม
เป็นหนึ่งในทนายความ Dream Team
Dream Team อ่า ใครหนอ
ก่อนหน้านี้เราก่อนที่จะถูกจับกุมก่อนที่เหล่าบอสจะถูกจับกุมเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทนายความดังกล่าวเนี่ยโทรศัพท์ไปหาบอสพอเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
อืม
เจรจาต่อรองให้บอสพอจ่ายเงินเจ็ดล้านบาท
ก่อนที่จะเป็นข่าวดังไงเหรอ
อ๋อ
เจ็ดล้านบาท
โอ้
ค่ะ
กับเพื่อแลกกับการที่จะไม่นำผู้เสียหายกลุ่มนี้ไปแจ้ง
อืม
อ่
ความ
ค่ะ
ก็คือมันมีผู้เสียหาย
า ครับ
ซึ่งบอสพอเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินจำนวนดังกล่าวซึ่งก็ต้องไปพิสูจน์ว่าจำนวนเงินดังกล่าวเนี่ยตรงกับความเสียหายของผู้ถูก
อ่ากลุ่มนี้ที่เสียหายหรือเปล่า
กลุ่มหายกลุ่มนี้หรือเปล่า
อืม
เออ
ค่ะ
เลขาของบอสพอก็ได้บันทึกเสียง
อ่า
อันนี้ก็มีความต้องยอมรับ
ครับ
อืม อืม
เขาเป็นนักสืบเหมือนกันนะ
เขาต้องระวังตัวน่ะ
อืม
เขามีการบันทึกเสียงขณะที่เจรจากันไว้ได้ด้วยฮะ
ครับ
ค่ะ
หากตนได้คลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยก็จะดูความเหมาะสมแล้วก็จะนำมาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งไปฟังเสียงทนายความของบอสพอกันนะ
ครับผม
ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวผมผมขอมันเป็นข้อมูลพยานหลักฐานผมต้องตรวจผมผมเอนเจอร์ครับเอนเจอร์เขาบอกว่ามีข้อความว่าว่าเหมือนกับว่ามามาเคลียร์เขาที่สำนักงานไหมประมาณเนี่ยผู้เสียหายกลุ่มเนี่ยเจ็ดล้านบาท ดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้างครับก็กันก็ดูกรรโชกกับรีดรีดเอาทรัพย์ครับมีสองข้อหานี้แหละที่ที่คิดออกนะตอนนี้นะส่วนรายละเอียดเนี่ยต้องประชุมกันพอสมควรเลยว่าเราจะเอาอะไรได้บ้างและหลักฐานมีแค่ไหน
เนี่ยค่ะก็สรุปนะเมื่อกี้มดดำเล่าไปสามเรื่องเนาะสรุปเรื่องที่สี่เนี่ยนะคะที่จะต้องมีการดำเนินการนะคะทนายความก็บอกว่าก็คือจะมีการรวบรวมรายชื่อของแม่ขายที่มีพฤติกรรมคือไปเชิญชวนผู้เสียหายเนี่ย
ครับ อืม
เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรแบบนี้จากนั้นแม่ขายที่ขัดผลประโยชน์เนี่ยก็มาเนียนว่าอ้างว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเนี่ยอันนี้ก็จะมีการรวบรวมเอกสารแล้วก็รายชื่อนะคะให้กับทางพนักงานสืบสวนสอบสวนนะคะเพื่อติดตามรายชื่อต่อไปด้วยส่วนกรณีของ
ครับ ครับ อืม
ดีเอสไอนะคะที่มีการรับคดีของ
ดีเอสไอ
The Icon Group เนี่ยเป็นคดีพิเศษในส่วนของคดีเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยอันนี้เนี่ยทางทนายความเนี่ยเขาก็บอกบอกว่าตอนนี้ก็มองว่าดีพนักงานสอบสวนเนี่ยทำงานหนัก ดี เอส ไอ เนี่ยก็มาช่วยในคดีนี้ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาเรื่องของการทำงานของพนักงานสอบสวนนะคะของบกปแล้วก็ปคบอะไรแบบนี้ไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะส่วนกรณีของโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่ทางพนักงานของ The Icon Group เนี่ยนะคะที่ถูกเชิญไปให้มาให้ปากคำแต่ว่าโดนที่จะ ยึดมือถือไปอะไรแบบนี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ทุกคนได้รับโทรศัพท์มือถือคืนไปทั้งหมดแล้วช่วงตอนบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยไม่มีการดำเนินการเอาผิดในเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดนะคะเบื้องต้นเนี่ยคือขณะนี้เนี่ยยืนยันว่ายังไม่มีการยื่นประกันตัว
อืม
สิบแปด บอสค่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์